สวัสดีค่ะพี่กกวันนี้พี่เกมจะอ่านมานาประจำวันให้ฟังนะคะ ในวันที่ 4 กรกฎาคม คือ ในหัวข้อในพระเจ้าเราวางใจ ในพระเจ้าเราวางใจ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 1 ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 30 ข้อ 15 นะคะ พูดว่า ในการกลับและหยุดพักเจ้าทั้งหลายจะรอด กำลังของเจ้าอยู่ในความสงบและความไว้วางใจ มีเนื้อหาพูดว่า ในช่วงแรกของสงครามปฏิวัติอเมริกา ปฏิบัติการเพื่อต่อต้านกองทัพอังกฤษได้เริ่มขึ้นในเมืองควิเบก เมื่อกองทัพเคลื่อนผ่านนิวเบอรีพอร์ต รัฐแมสซาชูเซตส์ ซึ่งอยู่ระหว่างทางไปแคนาดา พวกเขาหยุดที่หลุมศพของนักเทศน์ชื่อดัง จอห์น วิตฟิลด์ โลงศพของเขาถูกเปิดออก คอปกและข้อมือเสื้อถูกถอด ผ้าถูกตัดเป็นชิ้นๆและแบ่งกันด้วยความเชื่อผิดๆ จะว่าช่วยให้ทหารประสบความสำเร็จ ปฏิบัติการครั้งนั้นล้มเหลว แต่สิ่งที่เหล่าทหารทำแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มของมนุษย์ เราที่มักเชื่อในบางสิ่งที่มีค่าน้อยกว่าความสัมพันธ์ของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือกำลังของมนุษย์ แม้แต่ประเพณีทางศาสนาเพื่อความเป็นอยู่ของเรา พระเจ้าทรงเตือนคนของพระองค์ในเรื่องนี้เมื่ออัสซีเรียบุกมาโจมตี และพวกเขาแสวงหาความช่วยเหลือจากฟาโรห์แทนที่จะหันจากความบาปและกลับมาหาพระเจ้า พระเจ้าองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ในการกลับและหยุดพักเจ้าทั้งหลายจะรอด กำลังของเจ้าอยู่ในความสงบ และความไว้วางใจของเจ้าไม่ยอมทำตาม และเจ้าไม่ยอมทำตาม แต่เจ้าทั้งหลายว่า อย่าเลย เราจะขี่ม้าหนีไป เพราะฉะนั้นเจ้าก็หนีไป ปฏิบัติการของเขาล้มเหลวเช่นกันดังที่พระเจ้าตรัส และอัสซีเรียมีชัยชนะเหนือยูดาห์ แต่พระเจ้าตรัสกับคนของพระองค์ด้วยว่า พระเจ้าจะทรงคอยที่จะทรง พระกรุณาเจ้าทั้งหลาย แม้ในยามที่เจ้า หรือเรา เชื่อวางใจในสิ่งอื่นที่สำคัญน้อยกว่าพระองค์ พระเจ้าก็ยังยื่นพระหัตถ์ของพระองค์มาเพื่อช่วยให้เรากลับไปหาพระองค์ ผู้ที่คอยท่าพระองค์จะได้รับพร เรามาคิดใคร่ครวญกันนะคะ คุณถูกล่อลวงให้วางใจในสิ่งใดที่ไม่ใช่พระเจ้า ข้อที่2นะคะ คุณจะพึ่งพาพระองค์ได้อย่างไรในวันนี้ สำหรับหนูเองก็จะอธิษฐานแล้วก็ จะ ขอพระเจ้าให้พักสงบในพระเจ้านะคะ เพราะว่ากำลังและเรี่ยวแรงก็อยู่ในพระเจ้านะคะ เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ โปรดช่วยให้ข้าพระองค์พึ่งพาในพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่ออยู่เสมอ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ